สวัสดีค่ะ
ว่า หันไปหันมา
หันแล้วหันแล้วหันแล้ว อันนี้ไม่เห็นค่ะ ตลก สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้หนูโล่งมากเลย เพราะหนูปวดท้อง หนูเลยเข้าน้ำไม่ใช่ โล่งในความหมายที่นี้ก็คือสอบเสร็จแล้ว หน้ามางองแงเหมือนเดิมใช่ค่ะทุกคนก็เลยเก็บไปซะเลย กินข้าวหรือยังหนูเพิ่งกินเมื่อกี้เลยค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะ ดูอารมณ์ดีเลยนะ ใช่แล้วค่ะ เพราะว่า ที่แตก ไม่ใช่ คือ โอ้พอหูปกเสื้อแบบ ไม่แค่จะบอกว่า วันนี้สอบเสร็จแล้ว เฮ้ย เฮ้ย แล้ววันนี้แบบสอบแต่วิชายากๆแบบหนูจำมาเยอะมาก ล้างลำไส้มาเหรอครับลูกไม่ใช่ หนูสอบเสร็จหนูดีใจมากว่าหนูสอบเสร็จแล้วหนูก็จะได้ไปท่องยาวเลย แล้วหนูก็จะได้ไปเที่ยวแล้วหนูก็จะได้พักผ่อนหนูจะได้ตื่นสายแล้วค่ะทุกคน อุ้ยทำข้อสอบได้ไหมทำได้ ตัดภาพไปที่1 ถึง 3 วันก่อน นั่งแบบ ปิดเทอมเลยค่ะ ปิดเลยค่ะทุกคน ปิดเลย ได้พักแล้ว เย้ เสาร์อาทิตย์นี้ไม่มีงานอะไรเลย ไม่ต้องไปสอบ ไม่ต้องไปโรงเรียนอ่ะ เสาร์อาทิตย์ไม่มีไปโรงเรียนอ่ะ happy มาก happy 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 ตึงตึงตึง ปิดเทอมแล้ว ทุกคนแล้วคือแบบประเด็นที่สำคัญคือหนูรู้สึกว่า หนูขึ้นม.ปลายใช่ไหมคะหนูก็เลย รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะได้เกรดสี่ยากใช่ไหมทุกคนหนูก็แบบ มีความลุ้นทุกวิชาเลยนะทุกวิชาเลยเพราะว่าถึงแม้แบบจะ เก็บคะแนนได้แบบว่าได้เต็มใช่ไหมคะทุกคนแต่ว่าถ้าสอบไม่ได้อย่างเงี้ยก็ไม่ได้เกรดสี่ แต่หนูอะอยากได้เกรดสี่ค่ะทุกคน หนูก็เลยแบบว่าตอนนี้กำลังลุ้นอยู่ก็มีแค่แบบบางวิชาที่บอกคะแนนมา แต่บางวิชาก็ยังไม่ได้บอกแต่ก็แบบมีความลุ้นๆอะ จะสอบ พอรอบที่แล้วค่ะทุกคนหนูสอบญี่ปุ่นใช่ไหมหนูคะแนนเก็บอะไรแบบครบทุกอย่างเลยนะหนูตามงานครบส่วนใหญ่หนู ตามงานครบตลอดเลยแบบทุกวิชาหนู ก่อนปิดเทอมหนูจะตามงานให้ครบทั้งหมดเลย ใช่ค่ะทุกคนหนูก็เลยตามงานครบใช่ไหมแต่ว่า ถ้ากลางภาคสอบไม่ดีปลายภาคต้องสอบดีแบบมากๆเลยค่ะ ว่าพี่ม.5 รุ่น6จะมีอายุน้อยกว่าหนูว่าน่าจะมีนะคะว่ากับซินดี้นันมาไลฟ์เหรออุ๊ยเอาซินดี้ไลฟ์เหรอคะเนี่ยเขาไปทักทายซินดี้หน่อย ถ้าซินดี้มีปืน2อัน ซินดี้จะให้พี่อะไรเนี่ย1อันเพราะเราจะได้มีกันและกันเพราะฉะนั้นเข้ามาดูไลฟ์หนูได้แล้วนะคะ <laughs> ฉันจำได้นะซินดี้อันนี้ขอสิ
ลังใจจากทุกคน หนูก็เลย มาไลฟ์ขอกำลังใจได้ไหม
สวัสดีซินดี้
ต้องการกำลังใจจากทุกคนอย่างยิ่ง
เราเข้าไปทักทายซินดี้แล้วค่ะทุกคน
อุ้ย 9 นาทีก็จะเที่ยงคืนแล้วแต่ว่า
อุ้ย อีก9 นาทีเที่ยงคืน ไม่รู้ทักทายซินดี้
วันนี้ว่าพรุ่งนี้มาหอไหม ถึงเที่ยงคืน
บอกนางพรุ่งนี้หนูไม่ไป
加油谢谢วันนี้หนูมี
ใช่ค่ะทุกคนหนูก็เลย แบบลุ้นใช่ไหม ทีนี้หนูก็แบบว่า อย่างเช่นภาษาจีนเนี้ยหนูก็แบบว่า เฮ้ยจะได้เกรดสี่หรือเปล่าเพราะว่าค่อนข้างที่จะสอบยากพอตัวเหมือนกันสรุปได้เกรดเท่าไหร่ ได้เกรดเท่าไหร่ เกรดสี่ค่ะทุกคน เกรดสี่ แล้วก็มีแบบวิชาภาษาอังกฤษด้วยเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนที่ ภาษาอังกฤษไม่ถนัดเลยแต่หนูก็ได้เกรดสี่มาหนูมีอังกฤษตั้งสามมันสามไม่ใช่สี่สามวิชานะคะทุกคนอังกฤษพื้นฐานอังกฤษวิจารณ์อังกฤษ พื้นฐานวิจารณ์แล้วก็อังกฤษธรรมดา อังกฤษ3วิชาค่ะทุกคน แต่ว่าตอนนี้รู้ไปแค่2วิชาซึ่ง4ทั้ง2วิชาเลย แบบตื่นเต้นมากยังมีแบบว่าวิชาอื่นๆอีกที่แบบว่า ไม่รู้ว่าจะได้คะแนนเท่าไหร่ มาใบ้หวยเดี๋ยวนี้ งวดนี้ออก4 4 4 4 4ค่ะ <laughs> เก่งมากค่ะวันนี้หนูก็เลยแบบว่ากลับมาถึงบ้านทุกคนเชื่อไหมหนูทำอะไรหนูอาบน้ำเสร็จ หนูเปลี่ยนเป็นชุดนอนเลยค่ะแล้วก็ขึ้นมานอนก่อน พอขึ้นมานอนเสร็จก็ลงไปด้านล่างไปกินข้าวแล้วก็นั่งเล่นหนูก็เลยบอกว่าวันนี้หนูขอชิวๆนะแม่ หนูก็นั่งเล่นอะไรไปเสร็จปุ๊บ แถวบ้านหนูค่ะมีงานอะไรลอยกระทงไม่ใช่มันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรคะแม่ แม่จ๋า แม่จ๋า เขาเรียกว่างานอะไรนะคะ
มหกรรม อาหาร
มหกรรมอาหารย้อนยุคอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะทุกคนหนูก็เลยแบบไปเดินดู แบบอยากกินอะไรดีแล้วหนูก็ไปเจอตักปลามาค่ะทุกคน หนูก็เลยไปตักปลามาที่จริงหนูตักได้เยอะมาก หนูแบบโอ้ลืมถ่ายเลย
ขายอะไร
ลืมถ่ายว่าได้เยอะ ทุกคน
เป็นกะละมัง
หนูได้แบบได้มากกว่า30ตัว
50 กว่าตัวแล้ว
50กว่าตัวทุกคน50กว่าตัวทุกคน ไม่ได้ถ่ายไว้นิดเดียวไม่ได้ถ่ายเยอะค่ะทุกคน คือหนูตักได้มากกว่า50กว่าตัวค่ะทุกคนคือ ที่จริงหนูเป็นคนที่ตักไม่เก่งมากนะแต่ว่าวันนี้เหมือนแบบพอมันได้แบบตักหนึ่งอันใช่ไหมแล้วเหมือนแบบเราเริ่มโตแล้วเราก็เลยเริ่มรู้ว่าเฮ้ยมันต้องตะแคงยังไงตอนเด็กๆเราก็แบบจ้วงขึ้นจ้วงขึ้นโดยที่ไม่สนว่าเอ้ยมันจะขาดนะเพราะถ้าแบบมันดันน้ำอะไรอย่างงี้ แต่ตอนนี้เราเริ่มมีเทคนิคค่ะทุกคน <laughs> ก็เลยตักปลาได้50กว่าตัวแต่ว่าที่บ้านหนูอ่างปลามันไม่ได้ใหญ่มากใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้แบบว่าเอามาทุกตัวเพราะว่า มันจะเยอะเกินไปคุณแม่ก็เลยแบบว่าเลือกเฉพาะตัวที่สวยๆแต่ส่วนใหญ่ไม่ได้เลือกตัวเมียมาไม่ได้เลือกมาเลยไหมคะน่าจะเลือกแต่ตัวผู้เพราะว่าถ้าเลือกตัวเมียมาอย่างเงี้ยมันจะออกลูกออกหลานกันเยอะเกินปลาหางนกยูงค่ะทุกคน มีปลาหางนกยูงแล้วก็ปลาสีสีปลาอะไรนี่แหละ ไปกินฟรีหรือไปกินจริงไปกินจริงค่ะนี่หนูไปซื้อหมูทอดมาด้วยอันนี้หนูมากินข้าวกลางคืนแล้วก็ระหว่างนั้นตอนแรกหนูก็ขาเข้าไปหนูก็กินถังหูลู่กับคุณแม่คนละไม้ขาออกมาหนูก็กินถังหูลู่หนึ่งไม้ตอนแรกจะกินไส้กรอกชีสแต่ว่า น่าจะกินไม่หมดก็เลยซื้อมาแค่นี้ค่ะ วันนี้มีงานเกษตรครับผมไปแย่งเด็กเล่นของอยู่ ไม่มีปลาท่องโก ปลาท่อโกอ๋อปลา ที่สงสารจังหนูไปตัดปลาตักปลาค่ะไม่ใช่ตัดปลานะคะทุกคน ใช่หนูก็เลยได้หลายตัวแต่ว่าเลือกมาไม่แค่กี่ตัว เพราะแบบมันจะเยอะเกินไปแล้วอ่างบ้านหนูเพิ่งทำใหม่ๆสวยๆไงหนูก็เลยจะเอาแต่ตัวสวยๆมา ช้อนได้แล้วเอามาบ้านหรือเปล่าเอามาไม่กี่ตัวเอาแต่แบบหลังสวยๆมาค่ะ แล้วหนูตอนแรกหนูก็บอกแม่ว่าแม่เอาตัวเมียไปด้วยเพราะว่า หนูอยากให้มันออกลูกออกหลานเยอะๆแม่ก็เลยบอกว่ามันออกลูกออกหลานเยอะแล้วแต่ว่ามันแบบส่วนใหญ่ มันไม่สวยลูกมันไม่สวย ก็เลยเอาแต่แบบตัวผู้มาเพราะส่วนใหญ่อะหนูรู้สึกว่าสัตว์ทุกตัวเลยแบบแม่หนูรู้สึกว่าอย่างเช่นนกเนี่ยค่ะทุกคนคือ ถ้าเป็นตัวเมียใช่ไหมมันจะไอ้นี่ตลอดเลยมันจะแบบว่า มันจะสีไม่ค่อยสวยเท่ากับตัวผู้คือเหมือนตัวผู้คือแบบสีจะสวยมากจะแบบว่า อะไรสวยมากแต่ถ้าตัวเมียมันก็จะแบบสี drop ๆหน่อยเหมือนแบบเอาไว้ผสมพันธุ์อย่างเดียว ก็เลยเอาแต่ตัวผู้มา วันนี้หนูอะไรแป๊บนึงเพราะวันนี้หนูรู้สึกดีใจฝุดๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็ทุกคนคือ งานคือล่าสุดนะหนูที่หนูบอกว่า ที่มีตอนหนึ่งหนูเคยบอกหนูเครียดใช่ไหมแบบรอบที่แล้วไม่ใช่รอบนี้นะแต่ว่ารอบที่แล้วแล้วแล้วเลยแบบนานมากแล้ว หนูอ่ะ เครียดงานศิลปะใช่ไหมเพราะว่าคือมันทำยากแล้วตอนนั้นเหมือนที่หนูตอนนั้นหนูทำเกี่ยวกับ ภาพธรรมชาติใช่ไหมน่าจะภาพธรรมชาติใช่ค่ะทุกคนแล้วก็หนูรู้สึกว่าวิชาศิลปะ เป็นอะไรที่แบบว่าได้คะแนนยากมาก ได้คะแนนยากมากๆเลยค่ะทุกคนคือแบบมาตรฐานเหมือนแบบมันสูงมากๆเลยเพราะมีแต่คนแบบว่าทำสวยใช่ไหมแล้วทีนี้ คือ สอบอะครูเขาไม่เอาคะแนนด้วยนะทุกคนแบบว่า สอบแหละแต่ว่าส่วนใหญ่อะเอาคะแนนจากผลงานล้วนๆ ก็เลยแบบเหมือนมีคะแนนทั้งส่งตรงเวลาไหมเพราะครูเขาจะแบบสั่งงานมาเลยอย่างเช่น3วิชาไอ้3งานนะแต่ว่าต้องส่งก่อน ปลายภาคอะไรแบบนี้หนูก็เลย แบบกลัวว่าจะไม่ได้เกรด4คือที่จริงอยากได้เกรด4ค่ะ แต่ว่ามันยากมากแบบได้เกรดยากมาก ล่าสุด ของหนูเป็นงานฉลุ ล่าสุดเป็นงานฉลุค่ะทุกคนแบบว่าเขาเอากระดาษมาแบบวาดรูปเสร็จปุ๊บเอาคัตเตอร์มากรีดๆมันก็จะเป็นแบบว่าช่องรูว่างๆใช่ไหม ปกติเขาก็จะเอาพวกฟองน้ำอะไรเนี้ยมาแต้มแต้มแต้มสีใช่ไหมคะทุกคน แต่ว่า ของครูไม่ให้เอาแต้มแต้มสีเพราะว่ามันง่ายเกินไปคุณครูก็เลยบอกว่าให้ใช้แบบว่าแปรงสีฟันมาดีดสี หนูก็เลยจะให้ทุกคนดูว่า ทุกคนคิดว่าจะได้คะแนนเยอะไหมงานนี้ ตอนแรกหนูอ่ะจะเอาแค่ ตอนแรกจะเอาหางนกยูง เอ้ยไม่ใช่หางนกยูง นกยูงไม่ใช่หางนกยูง นกยูงเลย แต่ว่ารู้สึกว่ามันเยอะเกินก็เลย ตอนนั้นเหมือนรีบด้วยก็เลยขี้เกียจทำก็เลยทำเสือ นี่ สวยไหมทุกคน ตอนแรกทำแค่เสือแต่หนูรู้สึกว่ามันว่างๆเกินไปก็เลยใส่ ตอนแรกจะใส่ใบไม้ หนูก็เลยแบบใบไม้อะไรดี แต่หนูอ่ะเอาเป็นไม้ไผ่ดีกว่า นี่ อันนี้คือต้องทำแบบว่า เอาแปรงสีฟันนะคะทุกคน คือทำยากมากเพราะแบบต้องแยกสีอะแยกสีสองอันเนี้ยทุกคนคือสีดำนี้ใช่ไหมหนูก็ต้องค่ะ มีกระดาษรองอีกอันนึงแล้วใช่ไหมก็ต้องอีกอันนึงค่ะ มาปิดตรงเนี้ยทั้งหมดแล้วก็ดีด ตอนที่หนูดีดสีอะเหมือนหนูแบบ แสดงหนังผีเลยอะแบบนิ้วดำมากแบบโอ้โห ยากมาก เนี่ยสำหรับหนูอะหนูรู้สึกว่ามันโอเคนะ แต่หนูอะกลัวว่าแบบมันจะครูจะไม่โอเคหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เสื้อน้อยไม่น้อยนะ สวยเลยลูก ขอบคุณค่ะทุกคน ขอบคุณที่ชมหนูสวยลาเลยเลย โอเคเที่ยงคืนแล้ว ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ วันนี้ก็แค่แบบ อยากจะมาไลฟ์สักนิดหน่อย เพราะว่าวันนี้อารมณ์ดีอารมณ์ดีอะค่ะ เพราะว่าเพิ่งสอบเสร็จนะ โอเคไปแล้วนะ ไว้เจอกันนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย โอ้หน้ามาคือไม่ไหวเลย ขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย